ทำแบบนี้ถ้าอยากสำเร็จมหาศาล krusamtv บอกเลยนะครับว่าศาสตร์ความรู้นี้เนี่ยเป็นการศาสตร์ความรู้ที่เราใช้ในการขอบคุณ คุณต้องรู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณกับสิ่งที่คุณมีทุกๆวันก่อน krusamtv ถามเลยครับว่า ถ้าวันนี้คุณไม่ได้รู้สึกซาบซึ้งและขอบคุณกับสิ่งต่างๆ ที่คุณมีในชีวิตประจำวัน คุณจะพลังงานหดและจิตใจคุณมันจะห่อเหี่ยว บางครั้งคนเรามัวแต่วิ่งตามเป้าหมาย โดยไม่คำนึงถึงว่าจริงๆ แล้วในชีวิตของคุณมีอะไรหลาย ๆ อย่าง จนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตของฉันเนี่ยมันขาดจังเลย วันนี้เนี่ย สิ่งที่คุณต้องเริ่มต้นเลยที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้ยิ่งใหญ่เลย คือคุณต้องรู้จักการปรับพลังงานของคุณให้มันขึ้นไปสู่ระดับความถี่ที่เท่ากับคนที่เขาสำเร็จแล้วนะครับ จงรู้สึกขอบคุณและคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรัก และถ้าเกิดคุณชอบความรู้เจ๋งๆเกี่ยวกับการ สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ การสร้างตัวตนในธุรกิจความรู้ การพัฒนาตัวเอง หรือแม้กระทั่งกับการออกหน้ากล้อง คุณสามารถติดตาม krusamtv ไปได้เลย และ krusamtv จะเอาความรู้เจ๋งๆ มาแบ่งปันกับเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกๆคนอย่างแน่นอน วันนี้ krusamtv ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย